เวลาเหลือน้อยละ พูดให้ฟังเลยนะคะว่า วันนี้มีคนจัดการไอ้ตั้มให้เราแล้วค่ะ ใครรู้ไหมคะ ก็อีแตมไงคะ ลูกของเมียน้อยไงคะ ลูกของเมียน้อยพ่อมันน่ะ ไม่ใช่พี่น้องเดียวกันนะ ไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกันนะ คนละท้องค่ะ ดูอุ้ยทำไมเหตุการณ์เขี่ยทนายอาคมออก ไปแบบเหมือนกับไปแกว่งแกว่งหาทนายอดีตทนายยุทธแกว่งแบบแกว่งหาเรื่องคนนั้นคนนี้อ่ะกูกำลังคิดว่า อีแตมอีสแตมน้องไอ้ตั้มนะกำลังอยากให้ไอ้ตั้มติดคุกนานๆ ก็แน่นอนเนาะ แต่มีสิทธิ์ที่จะดูแลเงินต่างๆนะคะ มีแบบเป็นเหรัญญิกอะเหรัญญิกแปลว่าผู้ดูแลเงินนะเราจะรู้ไหมว่า เงินอะไรต่างๆนะแตมรู้อยู่ในคุกนานๆนะตั้มเดี๋ยวแตมจะอยู่ข้างนอกใช้ตังค์เองอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ คิดอย่างนั้นจริง ๆ ทุกคน แล้วทุกคนว่าวันเพ็ญดูข่าวอื่นไหมดู แต่มันไม่คันปากเท่าข่าวไอ้ตั้มทนายตั้มวันนี้ตั้มก็ออกมาบอกพี่ยุทธว่าพี่ยุทธหักหลังอ้าวทีพวกมึงหักหลังพี่อ้อยอะไม่ใช่หลักหักหลังธรรมดานะแม่งหักหลัง คนเดียวนะแม่งทั้งโคตรรวมกันหักหลังพี่อ้อย นะพี่มาดามอ้อยเพื่อจะเอาผลประโยชน์จากเขา ทนายยุทธเขาไม่ได้เอาผลประโยชน์จากพวกมึงเนาะจะบอกให้ ดูแล้วมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคนนะดิฉันก็ใกล้เวลาละ 6:06แล้วนะคะ ดิฉันก็จะออกข้างนอกละ แต่ว่าอุ้ย นั่งดูแล้ว มันไปฟาดใส่กับทัดอุ้ยบอกว่าเพจไลฟ์ตัวตนโหแต่สมองเขาไม่ธรรมดานะ สมองเขาว่าเขาจับตามึงอยู่ แต่กูดูออกเลยว่า ตายแล้วอีแตมเนี่ย มันเตะทุกคนที่มาช่วยทนายตั้มเตะ เตะพี่สะพ้ายคนมาช่วยทนายพี่สะพ้ายเตะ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 ทำเหมือนคนดีอะทุกคนดีดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าเพิ่งออกมานะตั้มอยู่ให้แตมใช้ตังก่อน จะบอกให้นะคะ อีแตมคือลูกเมียน้อยนะคะ ลูกของ แม่เลี้ยงมัน ถ้าจะให้สนิทกันแบบอุ้ยนั่นไม่ คิดอย่างเดียวเลย กูไม่อยากพูดอะไรเยอะไงไม่พูดเยอะ <coughs> เจ็บโคนะครับมันมีหลายเรื่องวันในสังคมจนแบบพูดไม่ทันนะสนใจเรื่องไอ้เฮียตั้มเรื่องเดียวถามมานะไม่รู้สิ อยากให้ทุกคนเห็นว่า การที่ใส่เสื้อคนดีดีแต่งแบรนด์เนมหรูๆ เลิกเชื่อเขาเถอะค่ะ นะคะ เนี่ยโจรในคราบ โจรห่อแบรนด์เนมเนี่ยอุ้ยแบรนด์เนมอุ้ยกุชชี่อ๋อหลุยส์วิตตองข้างในโจร นะให้ดูข่าวให้ได้ปัญญา และก็อย่าพาตัวเองไปเป็นคดีความ วิธีการเล่นนะคะ1ใช้อวตาร2ใช้ถ้อยคำที่แบบว่า นะดิฉันรู้ว่าทุกคนฉลาดค่ะทุกคดีเลยอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง นะคะไม่ใช่เรื่องของเราเราเป็นผู้ชม นั่งตบมือนี่แหละขอบคุณสังคมขอบคุณนักข่าวมีหน้าที่ให้นักข่าวเนี่ย ทำไมคลิปกูมันเป็นแวบๆอย่างนี้วะ มีหน้าที่อย่างเดียวให้นักข่าวก็จัดการดิฉันจะไปแล้วนะคะ อุ้ยเขียนติดฝาห้องว่าต้องสวยนะก็ให้ตั้มน่ะเขียนติดฝากำแพงคุกว่าจะสู้นะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะแต่คิดว่าท่าทางแล้วเนี่ย แต่ไม่อยากให้ตั้มออกมาตู้ <laughs> ไม่รู้สิกูคิดอย่างเงี้ย จะให้วันเพ็ญคิดดีกับคนที่ไม่ดี ที่มีสายเลือดไม่ดีไม่อย่ามาด่านะ ของทุกอย่างนะไปฟังอาจารย์ตริน ในเมืองนอกมีมานานแล้วเขาศึกษามานานแล้วว่ามันอยู่ในยีน อยู่ในยีนเข้าใจคำนี้ไหมคะอยู่ในยีนคนพวกนี้ไม่โง่นะคะแต่มีความ ตะกรวดอยู่ในสันดานอะอยู่ใน DNA อ่ะ อุ้ย ฉวยโอกาสได้ก็จะฉวยก็เห็นไหมคะว่า ไม่อยากพูดเลยเยอะทุกคน เรารอดูกันตอนนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันก็นั่งฟังดูข่าวของฟิล์มด้วยนะคะแล้วก็ดูอาจารย์ประมาณด้วยอาจารย์บอกว่าบอกไม่กลัวทัวร์ลงคำว่าทัวร์เนี่ยอาจารย์ประมาณ นั่นคือเสียงของประชาชนไม่กลัวเสียงประชาชนขออย่างเดียวขอผลประโยชน์อาจารย์ก็รับให้ได้นะคะอย่าไปเที่ยวตามฟ้องใครต่อใครนะคะถ้าแน่จริงอย่าตามฟ้องนะคะ รอเป้านะเนี่ยเก่งนะอาจารย์ประมาณเนี่ยอันนี้พูดถึงคดีฟิล์มนะคดีเด็กไอคอนนี่ฉันไม่ลืมหรอกนะคะรอดูอยู่แล้วจะรอด่า DSI อยู่นะคะถ้าไม่ทันเนาะมึงโดนกูอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนอ่ะคิดง่ายๆนะคะคดีเดอะไอคอนเนี่ย ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะเขาจะจ่ายเงินให้อีพัดทำไม และจะเลี้ยงนักการเมืองทำไมถ้ามันไม่เทาๆคิดแค่นี้ มานั่งคิดอุ้ย ทนายเขาออกมาพูดจาดีดีอ่ะนี่อย่าไปเชื่อคนพูดจาดีบอกแล้วคนมันปั้นคำพูดกันได้ดูที่สาเหตุ ถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจค้าขายถูกต้องตามกฎหมายเลี้ยงนักการเมืองอย่างสามารถทำไม เลี้ยงเส้นเทวดาทำไมมีถุงขนมถุงขนมทำไม คิดเอาแล้วทำไมถึงได้พิเศษพิเศษได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปยื่นถุงขนมให้แบบระดับสูงๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีที่ให้คิดทุกคนอย่าไปเชื่อน้ำคำที่มาพูดแบบพูดจาดีๆว้ายทนายของบอสพอพูดจาดีมากเลย มันต้องเป็นจริงแน่เลยอย่าเชื่อคำพูดคน ให้วิเคราะห์แยกแยะแล้วก็กลับไปที่ต้นเหตุทำไมมันมีปลายเหตุวันนี้ที่อยู่กลางๆเหตุแต่ยังไม่ได้ปลายเหตุจริงนะโอเคดิฉัน ไปละนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะนั่งดูข่าวช่วงนี้ที่สวีเดนอากาศเย็นนะคะแล้วก็ พวกเราก็ซ้อมนะคะซ้อมแบบว่าถ้าสงครามมาเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ซ้อมอันดับแรกดิฉันซ้อมไม่อาบน้ำค่ะดิฉันเป็นคนที่แบบบ้าอาบน้ำมากเป็นบ้าแบบน้ำอุ่นเนี่ยกูชอบชอบอะไรเงี้ย ก็แบบว่าก็ต้องฝึกนิดนึงนะฝึกนิดนึงก็เดี๋ยวนี้เริ่มชินแล้วค่ะ นี่คือการฝึกนะคะไม่จำเป็นต้องไปฝึกวิทยายุทธอะไรกับใครฝึกประหยัดพลังงานนะคะประหยัดน้ำพอประหยัดน้ำมันก็ประหยัดการอาบน้ำเพราะว่าถ้าเกิดมันมีสงครามขึ้นมาเนี่ย มันทำลายแหล่งพลังงาน โรงงานไฟฟ้าแล้วมันจะเอาไฟฟ้าที่ไหนมาปั๊มส่งน้ำให้กูวะ คิดไปนะเราก็ต้องไปอาบน้ำ นะเอางี้ละกันพวกเราซ้อมคนสวีเดนนะพวกเราเนี่ยอยู่ใกล้รัสเซียเนี่ยอย่าไปไว้ใจความบ้าของมันนะทำเป็นเล่นไป third war จะเกิดขึ้นก็เพราะไอ้ความบ้าที่มันไม่ลาห่ำอยู่นี่แหละ ขอให้ทุกคนซ้อมไม่กลัวแต่ซ้อมไม่กลัวแต่ซ้อมว่าจะต้องทำอะไร1 2 3 4 5นะ โอเคนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดบอกอุ๊ยเดี๋ยวมึงตายแน่เอ้าไม่เป็นไรกูมีเพื่อนตายเยอะกูไม่ได้ตายโดดเดี่ยวกูตายแบบอบอุ่น <laughs> ว้ายพูดคำว่าตุยอีกแล้วขอโทษดิฉันขอโทษ TikTok นะคะ ดิฉันขอโทษ TikTok ว่าดิฉันกำลังพูดถึงเรื่องที่ดิฉันไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวและพร้อมที่จะช่วยถ้าเกิดมีอะไรขึ้นเขาบอกว่าขออาสาสมัครไปปอกมันฝรั่ง1วันละ1 ตันเพราะว่ากองทัพเนี่ยเดินด้วยท้องถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะต้องมีการทำอาหารเยอะๆจะไปเป็นอาสาสมัครค่ะนะ ค่าตอบแทนไม่ต้องคุยกันนะไปด้วยใจมือเรายังมีสองมือเนี่ยปอกมันฝรั่งก็ยังดีนะหรือเขามีเครื่องโอ้ยมันไม่มีอะตอนนั้นมันต้องมือคนละเพราะว่าถ้ามันไม่มีแหล่งพลังงานนี่เนี่ยพลังงานชั้นหนึ่งช่วยช่วยช่วยนะคะจริงๆนี่พูดจริงๆลุงบอกอะไรเขาทำไหวเขาทำอะไรเขาทำได้เขาทำ นะโอ้ยขออย่างเดียวอย่าไปเป็นภาระเขาเขาพูดเขาคิดแค่นี้บ๊ายบายนะทุกคน